หัวเราะของกบแสนกล สายลมเย็นยามเช้า กระทบผืนน้ำในสระเล็กแห่งหนึ่งอย่างแสนสุภาพ ทว่าเสียงตุบตุบตุบดังขึ้นอย่างกระทันหัน กบเขียวตัวอ้วนชื่อกิ่งก้อง กระโดดลงน้ำพร้อมประกาศลั่นกลางสระ วันนี้เราไม่ขอกินยุง ปลาตัวเล็กแอบกระซิบกับหอยทาก เอ๊ะ กบไม่กินยุงแล้วจะทำอะไรล่ะ กิ่งก้องออกอุบายใหม่ เพราะเบื่ออาหารเดิมๆทุกเช้า กบหนุ่มเลยตัดสินใจจะเป็นนักประดิษฐ์เมนูหรูแห่งสระน้ำ เขาจัดการประกาศหาเพื่อนใหม่ทางอาหาร เช้านี้กบเก่งจะเป็นเชฟ คิดเมนูยำบัวแตงกวา แต่ใครจะคิดว่ากบยังไม่รู้จักแตงกวา แตงกวาหน้าตาอย่างไร อืม ก็คงเหมือนฟองน้ำแต่แหลมกว่า กบพูดจบ ปลาดุกก็หัวเราะ เจ้ากบเอ๋ย นั่นมันกรวยไอศครีม กิ่งก้องเลยวางแผนใหม่ นนนี้ลองยำก้อนหินผสมน้ำค้าง เมื่อเข้าใจผิดว่าน้ำค้างคือเครื่องปรุงวิเศษ ปรากฏว่าใครกินก็ร้องเปรี้ยวจี๊ดจนตากระตุก แม้แต่แมลงปอขยันยังหัวเราะกลิ้ง เจ้านี่สนุกดีจริง วันแล้ววันเล่า กิ่งก้องก็คิดค้นเมนูผิดผิดถูกถูก แต่เพื่อนๆก็ยิ่งรักและเอ็นดูในความกล้าลองของเขา เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเขาแค่ไม่อยากถูกบังคับกินแต่ยุง เย็นนั้นกบพูดขึ้น แม้เมนูเราจะประหลาด ไม่มีใครได้กินจริงจัง แต่เสียงหัวเราะมันอร่อยที่สุดแล้ว สระน้ำแห่งนั้นเลยคึกคัก มีแต่เสียงหัวเราะเพราะกบแสนกล ผู้ไม่กลัวล้มเหลว ใครๆก็รอว่าเช้าวันรุ่งเขาจะคิดค้นอะไรแปลกใหม่อีก กบหันมาหยอกว่า หรือพรุ่งนี้ลองข้าวผัดน้ำหมึกดีไหมนะ เจ้าปลาหมึกถึงกับตาโต น้ำหมึกเราเนี่ยนะ ทุกคนหัวเราะจนท้องแข็ง แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะกล้าลองกินเมนูของกบเขียวในสระนี้หรือเปล่า หรือคุณจะเข้าเป็นนักชิมมือทอง รอวันเมนูอร่อยจริงจะเกิดขึ้น ใครจะรู้บางทีข้อผิดพลาดอาจเป็นต้นกำเนิดของวันที่แสนสนุกเสมอ